สวัสดีครับ ผมอ้วน Fat Bike Shop นะครับ วันนี้มี CB สามร้อย อาร์ นะครับ ปี สองพันสิบแปด Limited H ทู ซี นะครับ สภาพน้องๆป้ายแดงไมล์พันโลเท่านั้นนะครับ โอ้โห พลาดไม่ได้เลยนะครับ ใครหาอยู่ลองดูรายละเอียดเลยนะครับ วันนี้นะครับผมมีทีเด็ดเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันบอกเลยว่าใครหารุ่นนี้อยู่ห้ามพลาดเลยนะครับโอ้คันนี้สภาพ จะเรียกว่าน้องๆป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วตัวนี้เป็นตัวพิเศษด้วยนะครับ CB สามร้อย อาร์ นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ตัว Limited H ทู ซี นะครับ Street Fighter นะครับ เป็นตัว Limited มีจำนวนจำกัดเพียงแค่ ห้าร้อย คันเท่านั้นนะครับ ผลิตออกมานะครับ ก็จะมีชุดแต่ง H ทู ซี ติดรถออกมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ เป็นลายอย่างนี้ครับ ลายตารางหมากรุกนะครับ อ่าเดี๋ยวลองมาดูนะครับคันนี้ว่าน้องๆป้ายแดงยังไงนะครับโอ้เห็นไหมครับเนี่ยของแต่งเจ้าของเดิม เรียกว่าดูแลอย่างดีรักรถมากนะครับ ซื้อมาจอดแต่งโชว์นะครับ คันนี้วิ่งไปเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก โลนะครับ ฟังไม่ผิดดูไม่ผิดนะครับ ไมล์แท้ๆเลยนะครับ เจ้าของไม่ค่อยใช้เลยนะครับ ซื้อมาแต่งแล้วก็จอดโชว์นะครับ จอดในห้องแอร์ตลอดนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก โลนะครับ รถมือเดียวนะครับ แต่งมาเต็มมากนะครับ เจ้าของแบบเขาชอบแต่งรถนะครับ แต่เขาไม่ค่อยได้ขี่นะครับ กลัวมันเลอะนะครับ มาดูนะครับ ความพิเศษตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมสติกเกอร์ลาย Limited นะครับ ถ้าใครเคย search เจอก็ใครเคย search อยู่ก็จะเห็นนะครับว่าเป็นตัว Limited H ทู ซี ก็จะเป็นลายนี้นะครับ นี่นะครับ ตุ้มปลายแฮนด์ H ทู ซี นะครับ รายละเอียดยิบย่อยพวกนี้นะครับเนี่ยครับตุ๊กตาแฮนด์นะครับ H ทู ซี นะครับ อันนี้ เจ้าของเดิมเขาแต่งมาเพิ่มนะครับ พวกประกับ จี ที อาร์ นะครับ แฮนด์แต่งนะครับ ตัวแฮนด์บาร์ของ Motowolf นะครับ กระจกแต่งนะครับโอ้รายละเอียดเยอะแยะมากเลยครับนี่ครับมีไฟบอกเกียร์ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่นะครับ การแข่งเครื่องของ H ทู ซี นะครับ อกล่างของ Kitaco นะครับ กาดหม้อน้ำแต่งนะครับ ดูเครื่องนะครับ คอท่อยังดำๆนะครับ อันนี้ไม่ได้พ่นสีนะครับ อันนี้คือเดิมๆจากตัวรถเลยนะครับ ตามเลขไมล์เลยนะครับ โช้คหน้าไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ยางหน้าหลังติดรถมานะครับ ดอกยังเต็มๆสภาพพันโลนะครับ ยังไม่มีแตกลายไม่มีร้าวนะครับ เอาไปใช้ได้อีกเป็นหมื่นโลนะครับ อันนี้ก็เป็นชิวหน้านะครับ น่าจะติดรถมาของรุ่นนี้เลยนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มีกันล้มนะครับ กันล้มแต่งนะครับ นี่นะครับ กันแข้งเครื่องฝั่งนี้ก็มีนะครับ แล้วก็ของแต่งรายละเอียดยิบย่อยนะครับ นี่นะครับ พวกพักเท้าก็เป็นของ H ทู ซี นะครับ นี่นะครับ detail เยอะมากนะครับคันนี้ แล้วก็คันนี้มีทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเจ้าของเดิมนะครับ เปลี่ยนจากระบบโซ่นะครับ เป็นสายพานนะครับ ติดมาจากร้านนี้เลยครับ God Garage นะครับ เขารับประกันเลยนะครับว่าสายพานตัวนี้ใช้ได้แสนโลนะครับ ตอนนี้เพิ่งพันโลนะครับ ใบรับประกันก็ยังมีนะครับ เอาไปใช้สามารถเคลมได้ตลอดเลยนะครับ ภายในหนึ่งแสนกิโลนะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่ชอบนะครับ ผมมีชุดโซ่สเตอร์อันเดิมติดรถมา ตั้งแต่ใหม่ๆป้ายแดงเลยให้ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวลองมาสตาร์ทกันเลยดีกว่าครับ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ระบบไฟใช้ได้หมดนะครับ นะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ก็ไฟหน้าเขาติดสวิตช์แยกมานะครับนี่ครับ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ มีสวิตช์แยกนะครับ สามารถกดปิดไฟหน้าได้นะครับ เดี๋ยวพาดูรอบๆคัน คันนี้ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ เรียกว่ารถเอาไปพร้อมใช้งานขี่หล่อๆได้เลยนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องนะครับ เครื่องแน่นแน่นอนนะครับ พันโลไม่รู้จะต้องบรรยายอะไรแล้วนะครับ ใครสนใจรีบเลยนะครับผม สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ Honda ซี บี สามร้อย อาร์ นะครับ Limited H ทู ซี คันนี้นะครับ สภาพน้องๆป้ายแดงบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับ มาชมรถจริงได้นะครับ ที่ร้าน Fat Bike Shop นะครับ อยู่ที่ถนนพระรามสามนะครับ ติดกับ บี อาร์ ที วัดดอกไม้นะครับ หรือใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกมาดูเองนะครับ สามารถ inbox มาขอรูปรายละเอียดนะครับ คลิปวิดีโอเอกสารนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจได้นะครับ เรามีบริการจัดส่งต่างจังหวัด หนึ่งถึงสอง วันถึงหน้าบ้านนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ รับรองว่าได้สินค้าตรงปกแน่นอนนะครับ เครดิตเรามีหน้าเพจเยอะมากนะครับ ลูกค้าพึงพอใจถูกใจทุกคันแน่นอนนะครับผม ใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Fat Bike Shop นะครับ เรามีรถสวยๆอัปเดตอย่างนี้ตลอดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวคันต่อไปจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ